สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะ วันนี้มานอกสถานที่นะคะ บรรยากาศดีหรือเปล่า แล้วก็เห็นอะไรเปลี่ยนไปไหมนะคะ วันนี้แก้วมี how to มาฝากทุกคนนะคะ นั่นก็คือการทำสีผมนั่นเอง สาวคนไหนที่อยากทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดกับคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนี่เลย Liese นะคะ Creamy Bubble Color นะคะ ก็เป็นครีมเปลี่ยนสีผมนะคะของ Liese นั่นเอง หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้เพราะว่าเพราะว่าแบรนด์นี้เขาดังเนาะแต่ว่าเขาทาง Liese นะคะเขาได้ปรับสูตรใหม่นะคะทำให้เนื้อครีมโฟมของเขานะคะ หนานุ่มขึ้นกว่าเดิมถึง สี่ เท่านะคะ แล้วก็ทำให้เกาะติดเส้นผมมากกว่าเดิมนะคะปรับสูตรใหม่ทั้ง สิบห้า สีเลยนะคะ แต่ว่าจะมี สอง สีที่เพิ่มมาใหม่ก็คือสีนี้ที่แก้วทำนั่นเองนะคะ สี Milky Beige นะคะ แล้วก็สี Rose Tea Brown นะคะ เป็นสองสีนี้ที่เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่จากสีเดิมนะคะ แล้วก็สีที่จะมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ก็เป็นสีนี้เลยนะคะ Cassie Berry นะคะ แต่ว่าแก้วเลือกทำเป็นสีนี้นะคะ เพราะว่าอยากผมทองนะ จริงๆแล้วเออมันแล้วแต่เฉดสีผมคนเนาะว่าจะออกมาสีไหนก็สามารถเทียบสีได้ตามตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสีผมแก้วตอนออกแดดนะคะ ก็จะออกสีทองทองหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่แบบนี้ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ ออกแดงๆ ก็แล้วแต่สีผมคนก็ลองเทียบดูตรงนี้นะจ๊ะ ไปดู how to กันเลยดีกว่านะ เราพูดกันมายาวแล้ว ก็ไปดูกันเลยว่าทำออกมาได้อย่างนี้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ before after กันก่อนเลยนะคะ ก็มาดูหน้าตาผลิตภัณฑ์ชัดๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ และอุปกรณ์นะคะก็มีตามนี้เลยค่ะ มีน้ำยาเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สอง แล้วก็ฝาปั๊ม ถุงมือ แล้วก็คู่มือนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์หลังทำสีเสร็จค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำยาเบอร์หนึ่งนะคะ ลงในขวดเบอร์ที่สองค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะก็เอาฝาปั๊มปิดค่ะ แล้วก็ผสมน้ำยาทั้งสองอย่างให้เข้ากัน โดยการที่เราจะไม่เขย่านะคะ เราจะแค่คว่ำขวดไปมาแบบนี้ค่ะ จนน้ำยาเข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ถุงมือเข้าไปแบบนี้ เย้ เฮ้เฮ้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนการเตรียมนะคะ ก็คือการใส่ผ้าคลุมเปื้อนนั่นเองนะคะ กันสีเปื้อนเสื้อของเรานะคะ ผ้าคลุมสีหวานแหววน่ารักมากเลยค่ะ เรามาเริ่มทำสีผมกันเลยนะคะ ก็ขั้นตอนการบีบโฟมครีมนะคะ ออกจากขวดก็คือเราแค่บีบตรงขวดค่ะ ไม่ต้องเอียงไม่ต้องอะไรนะคะ เนื้อโฟมครีมก็จะออกมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มนะคะชโลมโฟมครีมนะคะ ลงบนผมของเรานะคะ แก้วจะเริ่มจากโคนผมก่อนเนาะ เพื่อให้สีผมติดเท่ากันนะคะ เพราะว่าโคนผมของเราเป็นสีดำชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้สีอ่อนลงก่อนนะ ทั่วหนังศีรษะ จากนั้นค่อยเริ่มที่ปลายผมแล้วก็ทั่วผมของเราเลยนะคะ โฟมครีมก็จะหนานุ่มนะ ไม่ต้องขยี้แรงนะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดวนนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ เบาๆค่ะ หลังจากที่เราแน่ใจแล้วนะคะ ว่าเราชโลมโฟมครีมนะคะ ทั่วทุกเส้นผมของเราแล้วนะคะ ก็รอเวลาค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็ไปล้างออกนะคะ แล้วก็ใช้ทรีทเมนต์ที่เขาให้มาค่ะ หลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ เราก็มาเป่าผมของเราให้แห้งนั่นเองนะคะ ก็มาดูสีนะคะว่าสีสวยถูกใจไหมนะคะ หลังจากที่ผมแห้งแล้วแก้วก็ถูกใจมากเลยนะคะ สีที่ออกมาค่อนข้างจะชอบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้แจ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เอ่อซีดจนเกินไปนะคะ คือถูกใจมาก แล้วก็สีสม่ำเสมอทั่วกันเลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ หวังว่าจะชอบนะจ๊ะ
ก็ดู how to จบไปแล้วนะคะ ก็เป็นไงกันมั่งก็วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะ โดยส่วนตัวแก้วคิดว่าราคากับผลลัพธ์ที่ได้ พึงพอใจมากแล้วสีเข้ากันได้ดีกับผมเลย คือแบบ ไม่มีตรงไหนด่างดำอ่ะเธอดูสิมันโอเคมากเลยนะคะ สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ ก็จะเข้าขายในบ้านเราเดือนเมษายนนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการทำ how to เนาะที่แก้วเลือกสี Milky Beige อันนี้เพราะว่าเตรียมตัวต้อนรับสงกรานต์เต็มที่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดไลค์ กดเม้นต์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็วันนี้ลากันไปเท่านี้ละกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
어때 네가 아닌 것 같아. 장난을 치는 것 같아. 너무 꿈만 같은 걸. 사랑할래, 아껴줄래, 지켜줄래, 원하는 걸 다 준다.